สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์ ทวนกระแสข่าว เขียนโดยคุณสุทินวรรณบวรมานำเสนอครับ นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเพื่อไทย อาจนำความหายนะมาสู่ประเทศ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดของไทย และเป็นนายกหญิงคนที่สองสืบสันดานบ้านจันทร์ส่องหล้า แถลงนโยบายต่อสภาก่อนปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ มองจากนโยบายเร่งด่วนสิบข้อ ไม่มีอะไรแตกต่างจากนโยบายรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสิน ที่ทำให้ประเทศไทยเสียเวลาไปหนึ่งปี โดยไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน นอกจากผลาญงบประมาณกับทัวร์ต่างประเทศนับพันล้านบาท และอนุมัติงบประมาณ ห้าพัน ล้านบาทให้นางสาวแพทองธารบริหารโครงการซอฟต์พาวเวอร์ไทย ซึ่งก็ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเช่นกัน ที่สำคัญ งบกว่า ห้าพัน ล้านบาทยังไม่ได้ตรวจสอบว่าใช้ไปเท่าไหร่และทำอะไรบ้าง ดังนั้น เมื่อรัฐบาลนางสาวแพทองธารใช้นโยบายเดียวกันกับนายเศรษฐา จึงอาจนำความหายนะมาสู่ประเทศไทยเหมือนกับรัฐบาลสืบสันดานสร้างความเสียหายในสมัยบิดาและอาหญิง รัฐบาลไทยรักไทยนำโดยทักษิณชินวัตรสร้างความเสียหายดังคำพิพากษา สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสาม ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นัดอ่านคำพิพากษาที่อัยการสูงสุดเป็นโจทก์ฟ้องนายทักษิณชินวัตรเป็นจำเลยกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรี กรณีการแปลงสัญญาสัมปทานกิจการโทรคมนาคมเป็นภาษีสรรพสามิต เอื้อประโยชน์ธุรกิจของบริษัทชินคอร์ปอเรชั่น ทำให้รัฐเกิดความเสียหาย หกจุดหก หมื่นล้านบาท นี่เป็นเพียงหนึ่งในหลายนโยบายที่นายทักษิณทำให้รัฐเสียหาย ส่วนรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรยกตัวอย่างโครงการรับจำนำข้าว ทำให้รัฐเสียหาย เก้าจุดสอง แสนล้านบาทและศาลตัดสินจำคุก ห้า ปี ทำให้ยิ่งลักษณ์เป็นสัมภเวสีหนีคุกจนวันนี้ เป็นเพียงสองตัวอย่างของรัฐบาลสืบสันดานที่ทักษิณคิดเพื่อไทยทำนำความวิบัติมาสู่ชาติ นโยบายเร่งด่วน สิบ ข้อ เป็นนโยบายสืบต่อจากรัฐบาลนายเศรษฐาที่ประยุกต์ใช้ตามสถานการณ์ เมื่อพบว่าแผนการผลาญชาติ ห้าจุดสี่ แสนล้านบาท ผ่านดิจิตอลวอลเล็ต มีปัญหากฎหมายและงบประมาณเดินหน้าต่อไม่ได้ รัฐบาลแพทองธารปรับแผนการใหม่ จากแจกเงินดิจิตอล สี่สิบห้า ล้านคน คนละ หนึ่งหมื่น บาท เป็นแจกเงินบาทแก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ ประมาณ สิบสี่ ล้านคน เพื่อรักษาสัญญาตอนหาเสียงเลือกตั้งว่า แจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท แก่คนไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไป แต่ยังบอกไม่ได้ว่าผู้มีสิทธิ์อีกกว่า สามสิบ ล้านคนจะได้รับเป็นอะไรเมื่อไหร่ ส่วนนโยบายเร่งด่วนข้อที่ เจ็ด ซึ่งอาจสร้างความหายนะ คือนโยบายคาสิโนถูกกฎหมายโดยใช้ชื่อว่า สถานบันเทิงครบวงจร พรบ Entertainment Complex เสนอเข้าสภาในรัฐบาลนายเศรษฐาให้เหตุผลว่า เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวสร้างงานและส่งเสริมเศรษฐกิจให้มั่นคงขึ้นไป และนางสาวแพทองธารแถลงต่อสภาว่า จะผลักดันให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้าง รัฐบาลนางสาวแพทองธารมุ่งมั่นให้มี Entertainment Complex หรือบ่อนการพนันถูกกฎหมาย แปด แห่งในประเทศไทย ที่คาดว่าจะใช้เงินถึง สองแสนล้านบาทในการลงทุนก่อสร้างและบริหารจัดการ จึงอยากให้รัฐบาลดูตัวอย่างประเทศอาเซียนด้วยกันว่า Entertainment Complex หรือบ่อนถูกกฎหมาย สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจหรือความหายนะให้ประเทศเหล่านั้น หากรัฐบาลนำความจริงมาพิจารณาจะพบว่าในอาเซียนด้วยกัน มีเพียงสิงคโปร์ประเทศเดียวที่มีรายได้จากคาสิโนเข้ารัฐโดยเฉลี่ยปีละ สามพัน ล้านบาท นั่นเป็นเพราะว่าสิงคโปร์มีการบริหารจัดการที่ดี สิงคโปร์ไม่มีคอร์รัปชัน ไม่มีรัฐมนตรีเป็นนักพนันที่สำคัญ ไม่มีทุนสามานจากกระบวนการจีนสีเทาเข้ามาเกี่ยวข้อง สิงคโปร์จึงเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่เหมาะกับสถานบันเทิงครบวงจร หรือบ่อนการพนันถูกกฎหมาย สร้างรายได้เข้าประเทศ ส่วนประเทศที่มีรัฐมนตรีมีนักการเมืองในเครือข่ายชื่นชอบการพนัน เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าผลประโยชน์ชาติ ตลอดถึงมีข้าราชการกังฉินโกงกินทุกหย่อมหญ้า การสร้างคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศนั้น จึงเป็นการเปิดช่องให้ทุนสามานเข้ามาทำให้สถานบันเทิงครบวงจรกลายเป็นแหล่งอาชญากรรม เช่น ประเทศเพื่อนบ้านที่มีชายแดนติดกับไทย ล้วนเกิดปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ ที่รัฐบาลจีนต้องส่งกำลังเข้ามาร่วมปราบปราม ในห้วงเวลาสองปีที่ผ่านมา อาชญากรรมข้ามชาติในประเทศกัมพูชา พม่า ลาว และประเทศไทย ถูกจับกุมส่งกลับไปดำเนินคดีในประเทศจีนแล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน และการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติจีนยังทำต่อเนื่อง เพราะเหตุว่าอาชญากรและผู้เสียหายนับแสนนับล้านราย ส่วนใหญ่เป็นคนจีน การปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติไม่ใช่เรื่องใหม่ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง สั่งกวาดล้างองค์กรอาชญากรรม สิบสี่ เค ตั้งแต่ปี สองพันสี่ ว่ากันว่าจีนปฏิบัติการกวาดล้างใหญ่ในจีนฮ่องกงและมาเก๊าคราวนั้น จีนจับกุมแก๊งอาชญากรรมถึง สิบห้า ล้านคน ส่วนบรรดาหัวโจก สิบสี่ เค ที่หลุดรอดมาได้ กระเซ็นกระสายเข้าไปในประเทศอาเซียน อาทิฟิลิปปินส์ ลาว พม่า กัมพูชา และประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศพม่าและกัมพูชา ที่กระหายเงินทุนต่างประเทศหลังบอบช้ำจากสงครามกลางเมืองหลายทศวรรษ สิบสี่ เค เป็นหนึ่งในแก๊งที่มีอิทธิพลมากที่สุดของโลก ซึ่งมีจำนวนสมาชิกถึง สองหมื่นห้าพัน คน ก่อตั้งขึ้นที่เมืองกวางโจว โดยพลโทคดชูเหวียง จุดประสงค์ของการตั้งแก๊งเริ่มต้น คือการต่อต้านพรรคคอมมิวนิสต์จีน แต่อย่างไรก็ตาม แก๊งนี้ก็พ่ายแพ้สงครามกลางเมืองในจีน ทำให้ต้องไปอาศัยที่เกาะเกาลูน สำหรับชื่อแก๊ง สิบสี่ เค นั้น ข้อมูลหนึ่งบอกว่ามาจากสมาชิกระดับสูงจำนวน สิบสี่ คน แต่อีกข้อมูลหนึ่งบอกว่ามาจากถนน สิบสี่ เส้นที่มุ่งหน้าสู่ที่ตั้งของแก๊ง แก๊ง สิบสี่ เค ดำเนินธุรกิจผิดกฎหมายมากมาย โดยเฉพาะยาเสพติดอย่างเฮโรอีนและฝิ่น รวมถึงการพนัน การปล่อยเงินกู้ผิดกฎหมาย การฟอกเงิน การฆาตกรรม ค้าอาวุธเถื่อน ธุรกิจโสเภณี ค้ามนุษย์ การกรรโชกทรัพย์ ผลิตของปลอมแปลง และบุกปล้นชาวบ้าน สิบสี่ เค ที่หนีการปราบปรามแฝงตัวเข้ามากับนักท่องเที่ยว นักลงทุนจากจีนแผ่นดินใหญ่ และจีนไต้หวัน ฟักตัวในอาเซียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพม่าและกัมพูชา จากเงินทุนมหาศาล สิบสี่ เค ซื้อนักการเมืองและข้าราชการกังฉิน จน สิบสี่ เค กลายเป็นทุนใหญ่พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในเขตเศรษฐกิจพิเศษสีหนุวิลในกัมพูชา สีหนุวิลกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวแห่งใหม่ ที่ทั้งจีนสีขาวและจีนสีเทาลงทุนมหาศาล ต่อมาแก๊ง สิบสี่ เค ใช้เป็นศูนย์อาชญากรรม ต้มตุ๋นออนไลน์ ค้ามนุษย์ จับคนจีนเรียกค่าไถ่ ค้ายาเสพติด จนรัฐบาลจีนส่งตำรวจไปร่วมมือกับรัฐบาลกัมพูชา บุกทลายแก๊งต้มตุ๋นออนไลน์ จับกุม สิบสี่ เค ไปดำเนินคดีในประเทศจีนกลุ่มแรก แปดร้อยยี่สิบ คน เมื่อจีนร่วมมือกับกัมพูชาปราบปรามต่อเนื่อง ประกอบกับโควิดระบาดปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ทุนจีนสีขาวและสีเทา ทิ้งให้สีหนุวิลเป็นเมืองร้าง ย้ายไปสร้างแหล่งอาชญากรรมใหม่ในประเทศพม่า สีหนุวิลเคยเฟื่องฟูกลายเป็นเมืองร้าง สร้างผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อกัมพูชา อาคารใหญ่ที่สร้างไม่เสร็จทิ้งร้างไว้กว่าพันแห่ง หาทุนมาสร้างต่อไม่ได้ คอนโดมิเนียมหลายพันยูนิตที่จำนองไว้กับธนาคารกลายเป็นหนี้เสีย ชาวบ้านที่ขายที่ดินให้ทุนจีนก็ได้รับแต่เงินดาว ไม่มีคนรับผิดชอบผ่อนส่งเงินที่ยังค้างอยู่ สรุปว่ากัมพูชาเสียหายเพราะจีนสีเทาทำลายนับหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ แก๊งจีนสีเทาหรือเครือข่าย สิบสี่ เค ย้ายจากสีหนุวิลไปเปิดบ่อนพนันในรูปแบบสถานบันเทิงครบวงจรในพม่า โดยใช้สถานบันเทิงครบวงจรเป็นแหล่งอาชญากรรมข้ามชาติ ต้มตุ๋นออนไลน์ ค้ามนุษย์ ค้ายาเสพติด กระทำผิดกฎหมาย โดยได้รับความคุ้มครองจากกองกำลังติดอาวุธ กลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ทั้งกลุ่มต่อต้านและกลุ่มเป็นพันธมิตรรัฐบาลทหารพม่า และเมื่อจีนออกหมายจับพันเอกซอชิตู ผู้บัญชาการกองกำลังตระเวนชายแดน และขอให้พม่าปราบปรามแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติ เครือข่าย สิบสี่ เค ก็สั่งปิดกิจการสถานบันเทิงครบวงจรในเขตเมียวดี เมืองชายแดนพม่า ตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ภายในสิ้นเดือนกันยายนนี้ และมีรายงานว่า สิบสี่ เค กำลังย้ายแหล่งอาชญากรรมไปยังเมืองพญาตองซู ตรงข้ามอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีของไทย จากสีหนุวิลถึงชเว ก๊กโกะ ในเขตเมียวดี พบว่าทุนสีเทาจีนใช้เงินซื้อเจ้าหน้าที่รัฐ เพื่ออำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยให้แหล่งอาชญากรรมของพวกเขา ดังนั้น หากประเทศไทยสร้างบ่อนพนันถูกกฎหมาย มีใครประกันได้ว่าไม่มีทุนจากแก๊ง สิบสี่ เค เข้ามาถือหุ้นใหญ่ ผ่านคนไทยขายชาติที่เป็นนอมินีให้ เพราะทุกวันนี้ยังมีข้อครหาว่านักการเมืองบางคน สมคบกับจีนสีเทาทำบ่อนพนัน และแม้แต่ตำรวจระดับนายพลยังถูกกล่าวหาว่าฟอกเงินจากบ่อนพนันออนไลน์ จึงสรุปว่าตราบใดที่ยังมีคอร์รัปชันทุกหย่อมหญ้า กาสิโนถูกกฎหมายอาจนำความหายนะมาสู่ประเทศไทย สุทิน วรรณบวร Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ